สวัสดีครับผม มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยแซ่บๆครับผม เจ้านี้แซ่บในประเทศไทยครับผม บ่แซ่บผมบ่จอดซื้อเลยครับ โอ้ย กับข้าวเบิ่งครับ พูด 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 มันเป็นกับข้าวอะไรลงปาก โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวครับผม โอ้ น้ำซุปครับผม อย่าบอกว่ากินแล้วยิ้ม เห็นไหมครับผม ใส่อย่างนี้พ่อค้า ให้ทราบป่ะนี่ ยังว่าได้กินเดี๋ยวหัวเราะแล้วครับผม สงสัยแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวดู โอ้ย
ใส่ซอสเอาไว้ดูดเอง
เอ้ย นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ อร่อยแซ่บในย่านมีนบุรีครับผม เสรีไทยครับผม เบื้องร้านนะครับผม โอ้ย ร้านทั่วไปครับผม โอ้ย คักคักคัก จำนะครับมื้อนี้ จอดเอียดเลยผม ผมแล่นมาจากไกลครับผม แซ่บๆ นี่ มีรถรับจ้างพร้อมครับผม รับส่งเมียน้อยก็มีครับ รับส่งกิ๊กก็มี นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โอ้ คักคักครับผม แซ่บๆ รับกับเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บบ่มาขายเลยเนี่ย ฟ้าวกินฟ้าวไปเลยพ่อค้าเลย กินข่อยนั่งยิ้มคอแห้งด้วยนี่ สงสัยเลยเนี่ย บ่อนไทย โอ้ คักคักครับผม แซ่บๆ รับกันครับผม มีแต่แนวแซ่บๆ ครับ รถรับจ้างก็มีครับผม นี่ครับก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ย สุดยอดแล้วครับ ต้มยำครับ แซ่บบ่พ่อค้านี่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอ้ย พ่อค้าบอกว่าแซ่บ บ่ก็บ่แซ่บ นี่เข้าปากแล้ว เออ บ่ได้แล้วพ่อค้า เดี๋ยวผมจ่ายเงินอยู่เด้อ <laughs> เออ มันๆ ครับผม โอ้ย แซ่บๆ ครับ ผมมากินไกลเลย บ้านผมอยู่พู้น อยู่ทางพู้นครับ อยู่เขตพู้น มันคนละเขตเลย มาหากินทางนี้นะครับผม แซ่บ ผมนำมาแต่พู้นนะครับ ผมนำทางมา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย บ่แซ่บบ่กิน อุ้ย รสต้มยำมันนะครับ เข้มข้นครับผม น้ำปลาบ่มีหรอกครับ ตาลงไม้บ่มี ตาทิพย์รส นี่บ่มี บ่แม่นอยู่บ้าน อู้ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน้าตาคนหล่อบ่กิน บ่ คนหล่อบ่ต้องเบิ่งหน้าดอก <laughs> ได้ยินเสียงคนหล่อก็พอแล้ว คนหน้าตาดีครับผม <laughs> แซ่บๆ ก่อนเด้อ พูดครับ พูดของแซ่บพูดครับผม พูด ครับผม เอาแต่ท้ายบ่สวยงามปานใดครับ แต่ว่ากับข้าวสุดยอดครับผม โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวหลงปาก โอ้ย เมาแล้ววะนี่ <laughs> เออ ขอบคุณหลายๆ พ่อค้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่นะครับ เบื้องหน้าพ่อค้าครับผม โอ้ย ของแท้เลยครับ สุดยอดครับ กินแล้วยิ้มนำทางครับผม <laughs> เออ ขอบคุณนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม คลิปนี้กินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับผม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บในประเทศไทยนะครับ กรุงเทพฯครับผม ขอบคุณครับ มาเด้อทุกคนนะครับ โอ้ย ซื้อดอกกันเอ้ย ซื้อ 10 มื้อก็บ่ครบ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ตื้อตาเดียวเชียวทุกที่นะครับผม บ๊ายบายครับ